สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้มาอัปเดต บอนโคโลคาเซียของเรานะครับผม ก็ผ่านมาได้ประมาณสัก2 เดือนได้ครับ ก็ ต้นแรกนะครับผมเป็น โมอีโกนะครับ ตอนนี้ ก็โตต้นใหญ่แล้วนะครับผม แต่ยังไม่เจอไหลนะครับ โตต้นใหญ่มากแล้วครับ นี่คือใบล่าสุดที่ออกมาเนาะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับผม แต่หลอดใหม่ก็แทงขึ้นมาแล้ว แต่ลำต้นก็สูงประมาณเกือบ 80 เซนแล้วครับผม แล้วก็มีใบที่เขียวสวยงามมากครับผม ต้นต่อไปนะผมเป็นอโลฮาของเรานะครับ อโลฮานี่คือต้นใหญ่มากครับ สูงก็เกือบ เมตรกว่าแล้วครับผม แล้วก็ใบใหญ่มาก นี่ก็หลอดใหม่ แล้วก็ คือให้ไหลดกมากเลยครับผม ไม่ใช่ไหลครับขออภัย คือให้หน่อดกมากครับผมนี่ครับ หน่อ คือแยกไปแล้วนะครับ2หน่อแล้ว อันนี้ก็คือเกิดใหม่มาอีก4หน่อนะครับผม ใหญ่มากครับผม อันนี้ มาดูอันนี้ของเรานะครับ เป็นแนนซี่รีเวิร์สนะครับผม ยังไม่ค่อยจะออก กระดูกยังไม่ค่อยขาวเท่าไหร่นะ แต่ ต้นแม่เขาเนี่ยสวยมากครับผม แต่ตอนนี้ก็คือต้นใหญ่มากครับ ใหญ่สูงๆพอกับอโลฮาเลยครับ ขนาด ปลูกที่หลังอโลฮานะครับ แต่คือมีความใหญ่แล้วก็งามมาก คือใบครับใหญ่โตมโหฬารครับ นี่ครับ อันนี้เป็นแบ็ครันเนอร์ของเราครับ ช่วงนี้แดดกลางวันเนี่ยร้อนมากครับ ทำให้ใบเหี่ยวลงไปเลยนะครับผม แบ็ครันเนอร์ก็โตแล้วนะครับ แล้วก็สังเกตได้เจอมีไหลออกมาแล้วนะครับผมนี่1ไหลนะครับ เราเจอไหลแล้ว1ไหลนะครับ ก็โตเร็วมากเลยครับผม สังเกตข้างล่างนะครับ จะมีลูก ไว้ลาวานะครับผม เป็นลูกเพาะนะ ทุกคนสามารถ ติดตามก็ได้นะครับ เนี่ยแถบเนี้ยผมปลูกลูกไว้ลาวาไว้ประมาณ หลายต้นครับ 1 2 3 4 5 6 7 ต้นได้ครับผม มีคนอยากจะเข้ากล้องนะครับ อันนี้มาดูข้างหลังกันนะครับผม เป็นออดิบด่างมิ้นของเรานะครับ ออดิบด่างมิ้นของผมนะครับผม นี่ครับ ยิ่งโตใบยิ่ง ออกความด่างสวยมากเลยครับผม แล้วก็มีลายด่างที่แบบชัดมากเลยนะครับผม สวยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ต้นนี้มีลูกเต็มเลยนะครับผม สังเกตได้นะครับ ทุกคน มีลูกเต็มเลยนะครับ ลูกเขาออกมาก็มีความด่างตั้งแต่เล็กเลยนะครับ นี่ยิ่งอันนี้คือ ผมไม่รู้ว่าเป็นเหลืองอันดามันหรือเปล่าอย่างนี้ แต่ตอนซื้อมาเขาบอกว่าเป็นด่างมิ้นท์นะครับ เนี่ยครับ ถ้าพี่ที่ท่านใดดูอยู่สนใจก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับ อันนี้ครับ เมื่อคืนเอาฟางมาปูนะครับ ก็มีความนิ่มมากเลยครับ ในสวนผม อันนี้เป็นพวก ไก่ทองประเสริฐนะครับ เป็นบอนสีเนาะเริ่มกัดสีกันแล้วพี่ๆเพื่อนๆนะถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะนำไก่ทองประเสริฐนะครับไก่ทองประเสริฐไป ปลูกนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ มีหลายต้น ให้เลือกชมกันครับ นี่นะครับ บอนหวานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะตัดแกงแล้วนะครับ บางส่วนคือ ต้นใหญ่แล้วไม่ไหวนะครับ ผมรกเกิน เดี๋ยววันนี้ไปตัดทำแกงบอนครับ อันนี้นะครับผมของผม ตอนแรกนี่ยังไม่โตเท่านี้นะ พอเอาน้ำออกไปเนี่ย ตอนแรกน้ำมันท่วมประมาณนี้เนาะแล้วผมก็ระบายน้ำออกไม่ให้น้ำขังโคลนเนาะก็ต้นก็มี งามขึ้นเยอะเลยครับผมรู้สึกว่าเขาไม่ชอบน้ำเนาะ แต่เลี้ยงดินน่ะน่าจะงามแล้วก็แตกใบมาเยอะมากเลยครับผมแบ็คโคลอลนะครับผม อันนี้เห็นข้างๆเนี่ยเพิ่งจะรับน้องมานะครับ เป็นโคนาคอฟฟี่นะครับผมนี่นะเดี๋ยวจะเอาไปลงกระถางใหญ่นะครับผม จะลงกระถางใหญ่ อันนี้เป็นสตอมของเรานะครับ เจ้าพายุนะครับผมสตอมของเราก็ออกสีแล้วนะครับผมออกสี นี่ครับผมอันนี้เป็น Black Magic Guy นะครับผมมีเยอะเลยหลายๆนี่ครับ เป็นไลท์ลาวานะครับ ก็อย่างที่บอกไปเหมือนโคลอเลยครับผมคือน้ำท่วมอันนี้เขานะครับ มันทำให้น้องไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ เนี่ยทำให้เขาไม่ค่อยโตเท่าไหร่ แล้วก็มีลักษณะที่แกน ผมก็เลยระบายน้ำออกข้างๆนี่ครับเพิ่งจะเจาะน้ำไป ไม่ให้น้ำท่วมโคนเขา อันนี้เป็นฮาวายเอียนพันนะครับฮาวายเอียนพันก็แตกมาเยอะ อันนี้เป็นบอนที่แปลกมากได้มาจากชาวบ้านนะครับ ลักษณะต้นเขาจะเล็กๆแค่นี้ครับผมจะโตได้แค่นี้ครับ แต่เขาจะเป็นไหลแล้วก็เป็นพุ่มเล็ก ๆ ไปอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ หันมา บ่อรกหน่อยนะครับ เพื่อนๆ บ่อรกหน่อยนะครับ อันนี้เป็นมิลลิเซลของเราครับ มิลลิเซลก็งามนะครับ นี่ก็เป็นลูกไว้ระหว่างครับ ยังไม่ออกหน้าครับ เราต้องเลี้ยงให้โต อันนี้เป็นมุยสไลด์นะครับ มุยสไลด์ หันมาดูตรงนี้ของผมที่ชำไว้เยอะนี่ก็คือเป็น ลูกไม้เพาะเมล็ดนะครับ เป็นลูกไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นเลยครับ ยังไม่มีชื่อนะครับผม ก็บางตัวก็เป็นแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าโตขึ้นไปเนี่ยฟอร์มสวยมากเลยนะครับ เป็นลักษณะใบดำแล้วก็ใบยับคล้ายๆหนังจระเข้เนาะแต่ใบของเขาจะมีความยับนะครับ อันนี้ก็เป็นไม้ลูกผสมนะครับ ไม้เพาะเมล็ดเนาะไม้ไฮบริด ยังไม่มีชื่อนะครับผมยังไม่มีชื่อเนาะเป็นได้มาจากที่รู้จักกันนะครับ เนาะเป็นไม้ไม่มีชื่อเนาะเป็นไม้ไม่ใหญ่มากนะครับคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆสตอมเนาะ ต้นประมาณนั้นแต่ คือความใหญ่ของเขาจะได้ประมาณสตอมเนาะเป็นพุ่มๆ อันนี้เป็นแนน ไม่ใช่แนนซี่ เป็นลูกเพาะ ของเป็นลูกของไวลาวาเนาะ แล้วก็แต่ใบของเขาเนี่ย จะ ไม่มันนะครับแล้วก็มีกระดูกสีเหลืองอย่างนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยลำต้นประมาณนี้ นะครับ ลูกเพาะ อันนี้เป็น Diamond Head นะครับหนึ่งต้นเล็กอยู่ที่เห็นอยู่กอๆอย่างนั้นคือ โคไมเนอร์นะครับตรงนู้นก็เป็น Coffee Cup นะครับอันนี้เป็น ฟาโลเนาะอันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับเป็นพ่อออดิบด่างแล้วก็แม่เป็นบอนโคโลคาเซียนะครับเดี๋ยวออกมาดูกันแต่ผมเห็นฟอร์มตัวใหญ่เขาแล้วผมชอบมากนะครับคล้ายๆใบของเขาจะมีคล้ายๆแบบออดิบด่างนะแต่ลำต้นเขาก็จะนวลสีม่วงนะครับแต่ใบมีความ คล้ายโคโลคาเซียคือโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะเป็น ใบจะเป็นสีเขียวแล้วก็กระดูกสีม่วงนะครับผมแต่ใบมีความคล้าย ออดิบด่างเนาะ อันนี้คือเกิดจากการไม้เพาะเมล็ดนะครับผมนี่เป็นโมจิโต้นะครับยังต้นเล็กอยู่ นี่นะครับอย่างที่บอกว่าเป็นไม้เพาะเมล็ดทั้งนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับไม้เพาะเมล็ด ถ้าใครสนใจก็ ทักผมเข้ามาได้นะครับ ขายต่อนะครับผมไม้เพาะเมล็ดเนาะนี่คือได้มาฟรีนะครับ นี่ก็คือเป็นไม้เพาะเมล็ดเหมือนกันนะครับผม นี่ครับเป็นลูกไว้ลาวานะครับแต่ยังไม่มีชื่อนะครับ นี่ก็เป็นไม้เพาะเมล็ดนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัวเด็ดเลย ของผมที่ปลูกไว้นะครับ อันนี้เป็น ยูคาตันพินเซตนะครับก็โตเยอะมากเลยครับเพื่อนๆ ตอนนั้นต้นเล็กๆเองนะครับ นี่ชะ นั่นไปนะครับผมนี่คือสวน ผม นี่ก็เป็น ออดิบด่างอีกหนึ่งต้นนะครับออดิบด่างขาวนะครับ เริ่มจะมีความด่างมาแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ ต้นนี้นะครับผมภูมิใจนำเสนอของผมเลยรักมากเลยครับผม เป็น อะไรอะไวลาวาซึ่งผมสังเกตเห็นกระดูกเขาเนี่ยจะมีสีชมพูแบบนี้มาแทรกๆนะครับผมเพื่อนๆเห็นไหมครับผม นี่ครับก็รอดูว่าเต็มฟอร์มเขาเนี่ยเขาจะ ให้กระดูกเป็นสีชมพูหรือเปล่าซื้อมาในนามไว้ลาวานะครับ ซื้อมาในนามไว้ลาวาเนาะแต่ไม่รู้ว่าโตแล้วเนี่ยเขาจะมี สีออกมาเป็นแบบไหนนะครับแต่ถ้าเป็นกระดูกสีชมพูเนี่ยแสดงว่าผมได้แจ็คพอตเลยนะเพื่อนๆก็ลองติดตามกันดูนะครับช่วงนี้ก็โตวันโตคืนเลยครับผมดูแลเป็นพิเศษ รักมากเลยครับต้นนี้ ก็ขอฝากสวนโคโลคาเซียเล็กๆของผมนะครับ ที่ ดูแลรดน้ำทุกวันเป็นอย่างดีนะครับอันนี้คือล้อมไว้ก็คือหมาชอบเข้ามานะครับผม หมาชอบเข้ามาปลูกไว้ข้างบ้าน นะครับ ดูทุกวันนะครับผมดูแลรดน้ำตื่นเช้าทุกวัน ดูแลอย่างดีนะครับผมถ้าสนใจ ไหล ก็จองไว้ก่อน หรือว่าสนใจลูกออดิบด่างของผมนะครับ ก็ ดูแลอย่างดีตั้งแต่ออกเป็นไข่นะครับ ก็เป็นต้นแบบนี้ก็ภูมิใจมากเลยครับผมนี่โคไมเนอร์แนนซี่อโลฮาโมอีโกโคลอนนะครับไวลาวา ถามว่ามีเกือบทุก สายพันธุ์แล้วนะครับ สายพันธุ์ตัวแรๆยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับ ถูกใจต้นไหน ราคาเท่าไหร่คุยกันได้ครับพี่ สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ